และโพสท่าที่มันแบบน่ารักแล้วก็โดนใจนะคะ ถูกใจมากที่สุดอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายรูปได้เลยค่ะ เดี๋ยวคนสวยเดี๋ยวยืนด้านนี้เลยลูกวิปลาหมึกสีเดียวกับเสื้อเลย อ่ะทำรูปน่ารักน่ารักทำท่าน่ารักน่ารักเลยลูก น่ารักน่ารักอุ้ยอุ๋ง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  โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ กดไลค์แฟนเพจให้นิดหนึ่งค่ะ เข้าไปที่ Facebook ได้เลยอ่ะเดี๋ยวคนสวยเดี๋ยวถือไว้ก่อนลูก โอ้โห สีเดียวกับเสื้อเลยอ่ะ สีเดียวกับเสื้อเลยอ่ะ น่ารักมากโอ้ยระวังลูก ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แล้วเดี๋ยวเอารูปน้องค่ะมาโพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ เอารูปน้องที่ถ่ายเมื่อกี้ค่ะมาโพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยกติกาง่ายมากๆนะคะ นี่แจกไปแล้ว ใช้พิเศษนะคะกับงาน Color Animal นั่นเองค่ะ งานที่จะพาทุกท่านมาขุดเกาะพร้อมกับสัมผัสสัตว์แปลกนานาชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งหมูแคระค่ะกิ้งก่าอีกัวน่านะคะเคเมจระเข้น้อยการป้อนอาหารน้องสัตว์นะคะ มีทั้งน้องกระต่ายน้องหมูแคระนะคะน้องปลาคาร์ฟสามารถมาป้อนน้องๆนะคะเพราะว่างานของเรานั้นจัดกันยาวๆเลยจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะคะ ก็สามารถมาซื้อกันได้เลยเพราะว่าในงานของเรายังมีจัดจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเซียงส่งกีนะคะแจ็คกี้ฟาร์มค่ะเจ้าหมาน้อย แล้วก็บาซ่าออร์แกนิกนะคะหมูบีราคาพิเศษกันด้วยเอาเป็นว่าใครที่สนใจเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกท่านยังกับน้องๆได้อยู่นะคะ สามารถมาถ่ายรูปกันได้เลยแต่
สนใจตรงไหนไหมจ้าดูก่อนได้จ้า